สวัสดีครับ Narongloud ฮาร์โมนิก้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาบอกว่าเราต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะเริ่มฝึก mouth organ หรือว่าฮาร์โมนิก้า อันดับแรก mouth organ หรือฮาร์โมนิก้าเนี่ย มีหลายแบบ ไม่ได้มีแค่แบบนี้ แบบที่เราเห็นเขาใช้กัน มีแบบยาวด้วย แบบกดได้ก็มี แต่ละแบบก็จะเล่นไม่เหมือนกัน แต่ที่เราจะใช้เลยใช้แบบนี้ ฮาร์โมนิก้า10 รูเรียกว่า diatonic harmonica diatonic harmonica อันนี้เนี่ย10 รูเนี่ย มีหลายคีย์ ไม่ได้หมายความว่าเอาอันนี้ไปเล่นเพลงอะไรก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่า คีย์เพลงนั้นคีย์อะไร เราจะเลือกเอาฮาร์โมนิก้าคีย์ไหนไปใช้เล่นมัน คนส่วนมากเข้าใจว่าฮาร์โมนิก้าตัวนี้คีย์ C ต้องเล่นเพลงคีย์ C อย่างเดียว เข้าใจผิดนะครับผมฮาร์โมนิก้าคีย์ C ตัวนี้ สามารถเล่นเพลงคีย์ D minor ได้ เล่นเพลงคีย์ G blue ได้ หรือว่าเล่นเพลงคีย์A minor ก็ได้ อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ว่าเราจะใช้ วิธีไหนในการเป่าจะใช้ฟอร์มไหนนะครับผม สำหรับคนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเอ้ยคีย์คืออะไรอะไร G blue คอมเมนต์ถามได้ครับผมจะตอบนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจพูดนะครับ มันจะยาวเกินไป อันดับแรก สิ่งที่คนทั่วไปหยิบฮาร์โมนิก้าขึ้นมาแว็บแรกมาเป่า คุณจะได้เสียงแบบนี้ คือเสียงที่เป็นคอร์ดหรือว่าเป็นโน้ตหลายตัวขึ้นมามาก และการที่จะก้าวข้ามตรงนี้ได้ ผมบอกเลยเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับคนฝึกฮาร์โมนิก้าคือการเป่า single note เป่าให้โน้ตออกมาเสียงเดียวอย่างนี้ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ยากที่สุดของฮาร์โมนิก้า single note เป่ายังไง ผมจะบอกในคลิปต่อไป ก็คลิปนี้เป็นคลิป Introduct นะครับผมสำหรับเรื่อง mouth organ ฮาร์โมนิก้า ถ้าใครต้องการฝึก กับคลิปผมต้องใช้ฮาร์โมนิก้าคีย์ C นะครับผมจะเลือกใช้คีย์นี้ในการฝึก ครับฮาร์โมนิก้า